สวัสดีครับวันนี้นะครับ จะมานำเสนอ การเตะเป้าไก่ก่อนออกชนนะครับ ต้องทำยังไงนะครับ การเลี้ยงไก่ชน เราจะเลี้ยง 14 วันก็ได้ 21 วันก็ได้นะครับแต่ปัจจัยสำคัญหลัก เรา ควรดูว่าไก่ของเราบินดี แรงมีไหมนะครับหลังจากเราฟิตซ้อมเข้าคอร์สฟิตซ้อมออกกำลังกาย อย่างต่อเนื่องนะครับ ในการเตะเป้าไม่ใช่ว่าเตะครั้งเดียวนะครับ อยากจะแนะนำให้เตะ อย่างน้อยๆต้อง2ครั้ง ถึง3ครั้งพอดีนะครับ2ครั้งก็ได้3ครั้งก็ได้นะครับก็แล้วแต่ระยะเวลา ถ้าเลี้ยง14วันนะครับเตะ2ครั้ง ถ้าเลี้ยง21วันเตะ3ครั้งนะครับ ในการเตะเป้าเราต้องเตะยังไง เตะเป้า ถ้าเป็นไก่ พม่านะครับ ต้องเอาไก่เชิงมาเป็นเป้านะครับ ถ้าเราเลี้ยงไก่เชิงต้องเอาไก่พม่า มาเตะเป้านะครับ จะสลับกันนะครับ ในการเตะเป้า ก่อนอื่นก็ต้อง พันปากไก่เป้าก่อนนะครับพันปาก บนปากล่างแล้วก็พันนวมนะครับ ในการปล่อย เตะเป้า ไม่ต้องเข้าน้ำนะครับ ให้เตะไปเลยนะครับ ให้ เอาน้ำให้กิน ไก่ชนเรานะครับเอาน้ำให้กิน ในซุ้มของเราเราจะเตะเป้าประมาณ 5-10 นาทีนะครับ เตะเป้า แล้วก็ปล่อยเตะนะครับว่าไก่ของเราบินมันล้มไหมนะครับมันบินดีไหมถ้าไก่มีกำลังบินดีมันก็จะยืนพื้นดีนะครับบินแล้วไม่ล้มนะครับ อีก6วันนะครับเราก็เตะเป้าอีก 5-10 นาทีนะครับก็ดู ว่ามันตีได้เราก็ปล่อยมันตี ระยะเวลาการพัก2วันนะครับ ระยะเวลาพักต้องทำยังไง ก็ต้อง อาบน้ำกาดแดด ให้ยาบำรุงนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วก็ กินยา แก้อักเสบ1เม็ดนะครับวันที่เราเตะเป้านะครับเพื่อจะทำให้ร่างกายมัน ไม่ขัด นะครับ หลังจาก ไม่ต้องทำอะไรนะครับกินยาบำรุงนะครับ2วันนะครับ สมมุติว่าเราจะไปชนวันเสาร์อย่างเงี้ย เราก็พักเตะเป้าวันพุธนะครับพฤหัสกับศุกร์เราก็พักนะครับ ร่างกายไก่มันค่อยจะได้ฟื้นตัวนะครับถ้าไก่บินดี ก็ต้องเอาไปชนถ้าบินไม่ดี อีกอาทิตย์หนึ่งเราก็เตะเป้าอีกนะครับ ทำจนไก่ของเราเนี่ยมันบินดีนะครับวิธีการเช็คง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปรีบร้อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับในการเลี้ยงไก่ชนไม่สำคัญต้องเราจะต้องตีอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ครับ ขอบคุณครับ